ครับในต่อในของเทป2นะครับราศีสิงห์นะครับ อย่างหลักแรกนะครับในอาทิตย์นี้ราศีสิงห์เนี่ย Empress เกิดขึ้นเนี่ยคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็ช่วงนี้คุณได้มีความสุขในการกินในการที่จะใช้อะไรเนี่ยคุณมีกินมีใช้นะครับหรือปัญหาอย่างนึงคือว่าช่วงนี้คุณอาจต้องดูแลเด็กอ่อนนะครับในอาทิตย์นี้นะคนที่มีลูกนะครับก็คงได้ดูแลได้มีน้องน้อยเข้ามาแล้ว การงานนะครับแม้คุณมีอุปสรรคเข้ามานะครับคุณก็ต้องใช้การฝ่าฟันอย่างดุดันพูดง่ายๆว่าคุณช่วงนี้คุณต้องทำงานอย่างเอาจริงเอาจังเลยล่ะ นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนะครับ ยิ่งทำงานมากนะครับเงินคุณเข้ามามากเลยครับ8ไม้ออกมาครับราศีสิงห์ช่วงนี้ เรื่องของการเงินนั้นคุณจะได้เงินมาจากการทำงานที่ค่อนข้างใช้ความขยันขันแข็งของคุณนะครับ ยิ่งทำมากได้เงินมากนะครับในอาทิตย์นี้ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่มอบเงินมาให้นะครับในการทำงานให้ปริมาณงานมากขึ้นนะครับให้มีเงินเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้ความรักก็จะเป็นความรักที่ ในราศีสิงห์นี้6ดาบเนี่ยนะครับก็จะเป็นว่าความรักของคุณนั้นมีคนประคับประคองให้ความรักคุณไปได้ไปเรื่อยๆให้ถึงฝั่งนะครับหรือจะมีคนในการช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในเรื่องของความรักให้ยังอยู่ราบรื่นเดินทางไปสนุก การงานดีนะครับ ช่วยเหลือกันพูดง่ายๆคือว่าอาจจะช่วยเหลือกันด้วยนะครับ สำหรับในราศีกันนะครับ ในอาทิตย์นี้ราศีกันนี้ครับก็ จะเริ่มตั้งแต่นะครับคนที่ช่วงเกิดในวันที่16กันยายน จนไปถึงวันที่15ตุลาคมนะครับ ในช่วงราศีกันช่วงนี้ครับก็เป็นที่น่าสนใจนะครับในอาทิตย์นี้ราศีกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ครับราศีกันนะครับในช่วงอาทิตย์นี้นะครับได้หยิบไพ่10ถ้วยครับไพ่10ถ้วยนี้เป็นไพ่ของความสุขที่บอกว่ามีความสุขนิดามากถ้าช่วงนี้ถ้าคุณมีความรักที่จะรอพร้อมในการรอคอยที่ขอมั่นแต่งงาน คุณจะได้ข่าวดีในการเรื่องของแต่งงานแน่นอนจะได้แต่งงานจะได้ love world กันในครั้งนี้แน่แต่นี่ก็คือเป็นเรื่องของความสุขที่คุณนั้นมีความสุขอย่างขีดสุดเลยนะครับว่ามีความสุขแบบว่าอิ่มราสำราญใจนะครับว่า สำราญใจมากในอาทิตย์นี้นะครับเพราะคุณนั้นจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สำหรับเรื่องของการงานในราศี กันนะครับ ช่วงนี้เกิดเดอะซันครับชีวิตของคุณการงานนี้คุณอาจขึ้นหน้ากล้องอะไรพวกนี้หรือคุณอาจจะเป็นแบบ เป็นอะไรทำให้คุณนั้นจะมีคนที่มีชื่อเสียงนั้นเข้ามานะครับหรือประมาณที่วันนี้ว่าการงานของคุณประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญแน่ๆนะครับในอาทิตย์นี้ สำหรับในการนี้นะครับก็มีวันที่น่าสนใจนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นดาราเนี่ยคุณดังแน่เลยในอาทิตย์นี้นะครับ The Sun การเงินครับการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณนะครับก็สิ่งที่เกิดมานี่นะครับก็จะเป็น ราชดา ฮะ
ไป
อะไร
ลูกพี่มึงสั่งให้ออกไปได้แล้ว
เซ็ง <laughs> โอ้ย ต่อ สำหรับในการที่ ในเรื่องของ การเงินนะครับ ในราศีกันเนี่ย Kind of Land ราชาถือไม้เนี่ยครับช่วงนี้ราศีกันเนี่ยคุณจะได้งานจากการเดินทางนะครับถ้าคุณเดินทางไปไหนเนี่ยคุณจะได้งานมาครับเงินคือได้งานจากการเดินทางเนี่ยแหละครับ คุณจะได้ตังค์จากการเดินทางที่ไปติดต่องานคุณก็จะได้เงินมานะครับ ตรงนี้คราวนี้ ในเรื่องของความรักนะครับราศีกันช่วงนี้นะคะในอาทิตย์นี้ ความรักคุณยังเป็นแบบว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับช่วงนี้คุณแบบว่าอยากจะรักคนนี้แต่คุณก็แบบว่า เสียดายเพราะมีคนที่มีดีกว่าแล้วมีคนที่มันดีกว่าคุณสมบัติสูสีถ้าจากเขานั้นไปทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายไม่น่าเลย นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ ต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวราศีตุลต่อไปครับไปช่วยแม่เก็บแผงก่อนโอเคนะครับ